ฮัลโหลสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการตีบวกนะครับเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือจะเป็นมีดบวก7นะครับแล้วก็เป็นประดับบวก6ซึ่งเป็นประดับทองนะครับ
My heart rages around like an ocean in my head.
ก็จะไปตีตัวแฟนต่อด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช anel นี้นะครับ
Walking in the distance, but I know that it's not real.
สำหรับบางช่วงบางตอนที่อาจจะไม่ต่อเนื่องกันเนี่ยครับเป็นเพราะว่าผมถ่ายประมาณ2วันนะครับเพราะว่าจะต้องใช้แร่ที่เราจะต้องไปขุดแล้วก็ปลาที่ต้องไปตกด้วยครับรวมถึงของที่เราจะต้องหามาขายด้วยนั่นเองครับ จริงๆแล้วตรงประดับทองเนี่ยครับผมตีแตกมานานมากเลยหรือบางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามีดของผมเนี่ยบวกขึ้นมาเยอะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้กดทีเดียวติดนะครับผมก็ผิดพลาดไปหลายครั้งเหมือนกันแล้วผมก็แก้ขึ้นมาจนถึงบวกเท่านี้ครับ การตีบวกแต่ละทีเนี่ยครับมันอาจจะน่ายินดีหรืออาจจะผิดหวังในตัวของมันเองแต่สำหรับตัวที่ผมเล่นนะครับเป็นของขาวใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะบวก8บวก9หรือว่าอาจจะบวกชุดไปถึง12ก็อาจจะไม่มีทางสู้คนที่บวกเยอะๆแล้วเป็นชุดวาคารี่ก็เป็นได้ครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้คนใน KVM ก็ตามหรือว่าในกีวอลก็ตามนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วดังนั้นแล้วเวลาที่ตีบวกถึงมันจะลดยังไงผมก็จะตีขึ้นมาใหม่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ติดแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go. And
ก็เหมือนเดิมครับตามสาว X แตกแล้วครับ
what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me.
ในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆชมกันอยู่เนี่ยนะครับตัวผมเนี่ยก็เพชรชมพูหมดแล้วนะครับก็ได้ทำการไปตกปลาน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะทำการตีบวกแล้วนะครับก็หวังว่ามันจะติดนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมกันเลยครับ
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch?
แล้วก็ช่วงนี้ครับเป็นช่วงของกิจกรรมตรุษจีนใช่ไหมครับมีทั้งพลุแล้วก็เอ็ดการ์ผมเห็นมันอยู่ในกระเป๋าก็ไม่รู้คิดยังไงนะครับทำการจุดพลุแล้วก็เปิดเอ็ดการ์ต่อด้วยสูตรของเราเนี่ยนะครับจะเป็นการกดตีบวกพร้อมกับเอ็ดการ์ทุบลงมาครับ เรียบร้อยครับ ตัวผมก็บรรลุเป้าหมายแล้วครับ น่าจะไม่ได้ทำการ refine ไปอีกสักพักหนึ่งเลย น่าจะหาการ์ดบอส ทีนี้เดี๋ยวขอสลับไปตัวของแฟนบ้างนะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่ผมเนี่ยตีบวกครับ เพื่อนๆจะเห็นผมตีบวกแบบดวงดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปตีของตัวคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับ ดวงมันเกิดยับมากๆเลยครับเพื่อนๆ โดยครั้งแรกนะครับที่ตีบวกเนี่ยก็จะตีล่อโดยที่ประดับทองก่อนนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยธนูนะครับ แต่ว่าในรอบแรกเนี่ยครับมันดันติดเฉยเลยครับ แล้วก็ได้ใช้เอ็ดก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับถัดมาจะตีธนูเนี่ยว่าเอ็ดก้ามัน cooldown อยู่ ก็ได้ให้เพื่อนนะครับในกิลด์เนี่ยมากดเอ็ดก้าให้ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูต่อเลยครับ
Slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away.
<laughs> ก็เรียบร้อยครับ ไม่ติดครับผมเป็นไปตามคาด น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่เอ็ดก้าของเราเองหรือเปล่าครับ
Love the way you always.
สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นคลิกสุดท้ายครับ ก็คิดว่าทั้งชุดแล้วก็ธนูเนี่ยไม่ติดในเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ ก็เลยมาลงที่ประดับอีกรอบหนึ่งเผื่อว่ามันจะขึ้นบวก 6 ก็เป็นไปได้ครับ จะเป็นยังไงก็รอรับชมอีกครั้งสุดท้ายแล้วกันครับเพื่อนๆ
Love the touch, but never love the feeling. Why do I, baby, why do
โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันก็ขอสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย